ตอนนี้เข้าสู่ฟังก์ชันการตั้งค่าผู้ใช้งานนะครับ สำหรับเจ้าของระบบนะครับหรือว่า Owner เนี่ยนะครับสามารถที่จะตั้งค่าให้ ใครก็ได้นะครับเข้ามาใช้งานระบบนี้นะครับโดยส่วนมากก็จะเป็น เจ้าหน้าที่ของบริษัทนะครับหรือว่าทีมงานที่มีนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย นะครับท่านสามารถที่จะ add ข้อมูลนะครับรายการผู้ใช้งานตรงนี้ฮะแล้วกดบวกเพื่อเพิ่ม นะครับ เพิ่มผู้ใช้งาน นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยท่านสามารถ ระบุชื่อนามสกุลนะครับบริษัทเบอร์โทรอีเมล แล้วก็ตรงนี้ครับ ท่านจะเลือกให้เขา นะดูแลในส่วนไหน ถ้าเป็นแอดมินก็คือจะดูแลจัดการระบบได้ทั้งหมดเลยนะครับแต่ไม่สามารถลบข้อมูลได้ก็จะเป็นเจ้าของเท่านั้นที่จะลบข้อมูลได้ นะฮะจะให้เป็นคนที่สั่งซื้อสินค้า นะครับ ให้เป็นคนขายนะครับหรือว่าเป็นแค่ผู้ใช้งานธรรมดานะครับซึ่งตรงนี้มีการตั้งรหัสผ่านนะครับซึ่งการตั้งรหัสผ่านตรงนี้ นะครับ เจ้าของจะต้องเป็นคนตั้งนะครับ พอกรอกข้อมูลตรงนี้เสร็จกดเพิ่มผู้ใช้งานเนี่ยระบบจะทำการส่งอีเมลถึง เขาทันทีนะครับซึ่งระบบจะส่ง ตัวรหัสนะฮะรหัสผ่านตรงนี้ นะครับถึง คนที่ท่าน ตั้งให้เขาใช้งานนะและเขาสามารถที่จะล็อกอินเข้ามาใช้ระบบได้นะครับ อันดับต่อไปครับเป็นรายการผู้ออกใบเสร็จ นะครับ รายการผู้ออกใบเสร็จนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับบางครั้งเจ้าของระบบเนี่ยนะครับอาจจะเป็นคนออกเอง นะครับก็จะตั้ง นะกดบวกตรงนี้ครับเพิ่มผู้ออกใบเสร็จ นะก็อาจจะตั้งให้เป็นตัวเองเนี่ยเป็นชื่อของเจ้าของเลยนะครับหรือว่าอาจจะเป็น คนที่เป็นแอดมินก็ได้นะครับ หรือว่าจะให้เป็นคนที่เป็นเซลล์ก็ได้นะครับก็ add ข้อมูลตรงนี้เข้ามานะครับ ส่วน รายการ ซัพพลายเออร์นะครับ อันนี้จะไม่ใช่คนที่อยู่ในบริษัทละ นะครับจะเป็นคนจากข้างนอกแล้ว นะสองรายการเนี้ยรายการซัพพลายเออร์กับรายการลูกค้า จะเป็นคนนอกนะครับส่วนรายการผู้ใช้งานกับผู้ออกใบเสร็จคือคนที่อยู่ในบริษัท นะครับ สำหรับการตั้งค่าซัพพลายเออร์นะครับก็จะเหมือนกันครับกดบวก นะครับ ใส่ชื่อเบอร์โทรแล้วก็อีเมลนะสำหรับบุคคลธรรมดาใส่แค่สามอย่าง แต่ถ้าเป็นในรูปแบบของบริษัท ก็จะมีการใส่ชื่อบริษัทที่อยู่บริษัทนะครับ แล้วก็เลขทะเบียนบริษัทนะ สามารถ add ข้อมูลเข้ามาในรูปแบบของไฟล์ ซี เอส วี ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ปุ่มนี้เลยนะ ส่วนรายการลูกค้าเหมือนกันครับ กดบวกเพิ่มข้อมูลนะครับ ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาก็คือใส่แค่ชื่อเบอร์โทรอีเมล ถ้าเป็นบริษัทก็ใส่ข้อมูลเยอะหน่อยนะ add ข้อมูลได้ทั้งแบบเพิ่มทีละอัน แล้วก็ที่เป็นไฟล์ ซี เอส วี เหมือนกันครับนะเสร็จแล้วก็กดเพิ่มข้อมูลลูกค้าเลยนะครับ ก็หลักๆนะครับ ก็สำหรับการตั้งค่าผู้ใช้งานนะฮะก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติมนะครับอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมก็เข้าไปดูที่ help นะครับ ที่เว็บไซต์ help dot pushthetraffic dot com นะครับ